สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่วิดีโอคอร์ส Facebook Ad นะครับ ในวิดีโอ อี พี ที่ สามสิบ แล้วนะครับ วิดีโอ อี พี ที่แล้วเราก็บอกว่าเราอยากจะสอนยิงเกี่ยวเรื่องการที่ทำให้ลูกค้ามาหน้าร้านใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแชร์ตอนที่ผมทำ Delivery เลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่โควิดเนี่ยนะครับระบาดช่วงน่าจะช่วงระลอกที่สองที่สามมั้งตอนนั้นรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์เนาะผมเองเนี่ยเปิดคาเฟ่เปิดร้านอาหารนะครับก็มีผลกระทบพอสมควร ผมก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาคือยิง ad นะครับ แล้วทำ Delivery ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแชร์แล้วกันจะทำยังไงให้คนเห็นธุรกิจของเราในพื้นที่รอบๆเรา ซึ่งเทคนิคนี้เอาไปใช้กับพวกเซลล์ขายรถได้ พวกร้านอาหารได้นะครับอ่ะลองมาดูกันครับ เบื้องต้นขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ มาที่ตัว Facebook Ad Manager นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเซตได้สองกรณีนะครับ คือปักหมุดเองอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าผมต้องการให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ ผ่านทางตัว Fanpage ก็ได้ ยิงเพื่อให้คนส่งข้อความมา ตอนที่เราเซตกลุ่มเป้าหมายนะครับอ่ะสมมุติผมเปิด ซี บี โอ อ่ะใส่เงินไปวันละห้าร้อยบาทนะครับอ่าปริมาณสูงสุดนะครับ แล้วก็กดถัดไป ตอนที่เราเซตกลุ่มเป้าหมายเนี่ย อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ตรงทำเลที่ตั้งเนี่ยทำเลที่ตั้งนะครับ เราจะเลือกแบบนี้ครับ เราจะต้องเลือกเป็นจังหวัด เช่นผมไม่ยิงในประเทศไทยเนาะ ผมเลือกเป็นจังหวัดเพชรบุรี อ่า ผมเลือกเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็เราสโคปพื้นที่โดยรอบๆไป เอาสักยี่สิบกิโลแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ไม่ไกลมาก อันนี้สำหรับร้านอาหารที่แบบว่าเปิดนะครับ อาจจะเป็นร้านแบบว่าเปิดแล้วต้องการให้ลูกค้าเห็นในพื้นที่อะไรแบบนี้เป็นต้น เป็นคลินิกเสริมความงามนะครับ แล้วก็ผมจะเลือกตรงนี้ครับ ผมจะเลือกคนที่อยู่อาศัยในทำเลที่ตั้งนี้ คือพูดง่ายๆเรายิงหาคนพื้นที่แล้วกัน เสร็จแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือการลากปักหมุดครับ เช่นผมปักหมุดตามอำเภอไปเลยนะครับ ผมปักหมุดไปเลย เอาบ้านหนองบ้วย เอาปักไปครับ กี่กิโลว่าไปนะครับ เอาให้ครอบคลุมครับ บ้านแหลมมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ แบบแบบนี้เป็นต้นนะ คือต้องใช้วิธีนี้นะครับ ในการในการยิงแอดนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้วิธีนี้ คนก็จะไม่เห็นเรานั่นเองนะครับ ในในตามพื้นที่นะครับ เสร็จแล้วก็ลากปักหมุดไป ปักหมุดเนี่ยเราจะปักเท่าไหร่ก็ได้กำหนดกิโลได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือการยิงแอดเพื่อให้คนมาหน้าร้าน หรือว่ามาซื้อของนะครับ หรือเห็นโฆษณาเราในพื้นที่ ตอนนั้นเนี่ยผมมีปัญหาใช่ไหมที่ผมบอกไปครับ ผมก็ใช้วิธีนี้ครับ ปักหมุดไปเลยค่ะ ยางแก่งกระจาน หัวหินชะอำทำ Delivery เอาก็รอดผ่านพ้นมาได้ กับมีวิธีการยิงอีกแบบหนึ่งนะครับคือให้เราเนี่ยมาที่หน้าแฟนเพจของเราครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นแฟนเพจที่เรามีหน้าร้านใช่ไหมครับ โดยปกติเวลาเรามาตรงส่วนที่เอ่อเป็นข้อมูลที่เราปักหมุดเอาไว้เนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดโปรโมทธุรกิจในพื้นที่เลยครับ อันนี้ก็สามารถยิงเพื่อส่งคนมายังหน้าร้านได้เลยครับโดยมันจะอิงจากจุดที่เราปักหมุดเลยครับ อ่าว่าธุรกิจของเราเนี่ยอยู่ณจุดไหน เอาออกไปกี่กิโลกิโลก็ว่ากันไปเลยครับ แบบนี้เป็นต้นเซตช่วงอายุนะครับเซตความสนใจได้หมดเลยนะครับเซตจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการยิงเพื่อส่งคนมายังพื้นที่ของเรานะครับแล้วก็เลือกรูปเอาอยากได้รูปแบบไหนยังไง จะเป็นวิดีโอก็ทำได้นะครับ อย่างบางคนเนี่ยสมมุติเอารูปจากในเพจแล้วกันลองดูนะครับลองลองลองเลือกดู อันนี้ก็จะเป็นการยิงเพื่อส่งคนมายังพื้นที่กำหนดเพศกำหนดช่วงอายุนะครับแล้วก็กำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนะครับเราอยากจะได้อะไรใส่ลงไปนะครับข้อมูลประชากรความสนใจพฤติกรรม เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่งบประมาณต่อวันแล้วเราก็กดโปรโมทได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการยิงเพื่อให้คนเนี่ยมายังพื้นที่ของเราง่ายๆแล้วจะสังเกตว่าการยิงแบบนี้สามารถโชว์เป็นรูปแบบสไลด์ได้ด้วยครับสามารถกดเพิ่มประสิทธิภาพของโฆษณาอัตโนมัติได้นะครับกดเลือกสื่อได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมดห้ารูปเลยเห็นไหมครับ อ่า เวลาคน inbox จิ้มที่รูปก็สามารถเด้งเป็นข้อความส่งมาที่เราได้นะครับรวมไปจนถึง ในพื้นที่บริเวณรอบๆนี้นะครับที่ผม scope ไว้ยี่สิบสองกิโลเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายโดยประมาณ สามแสนหกหมื่น ถึง สี่แสนสองหมื่น เนี่ยก็จะเห็นโฆษณาตัวนี้ไปในตัวด้วยนะครับเราใส่งบไปเนี่ยอันนี้เราใส่งบไปวันละ สามร้อยบาทเราจะเข้าถึงคนประมาณหนึ่งถึง สองจุดเก้า หมื่นคนต่อวันนะครับตีไปเลยว่าก็โดยประมาณก็จะเข้าถึงคนประมาณเกือบ สามหมื่น ยิงโดยประมาณสักสามสิบวันเอ่อสักสิบถึงสิบห้าวันนะครับก็จะเข้าถึงคนเนี่ยตามกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเกือบทั้งหมดละอันนี้ก็เป็นวิธีการโปรโมทธุรกิจในพื้นที่เพื่อหนึ่งขายสินค้าผ่าน Delivery สองเพื่อต้องการให้คนมาที่หน้าร้านธุรกิจที่ใช้เทคนิคนี้ได้มีอะไรบ้างครับหนึ่งโชว์รูมรถยนต์ร้านอาหาร สถานที่เอาไว้ประกอบเรื่องของการศัลยกรรมต้องการให้ลูกค้าเดินทางมาธุรกิจในพื้นที่คาเฟ่คาเฟ่ใช้ทริคนี้ยิงได้หมดเลยครับลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะมี Channel Nattawut Puphet เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ช่องทางที่สองนะครับจะเป็น ไลน์ แอด ณัฐวุฒิแปดห้าสี่นะครับ follow ไว้ได้มีคลิปใหม่ผม Broadcast ให้ได้เรียนก่อนนะครับช่องทางที่สามนะครับก็จะเป็นกลุ่มนะครับอ่าเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรีมากดขอเข้าได้ฟรีเลยนะครับอ่ากลุ่มนี้เอาไว้พูดคุยตอบคำถามต่างๆนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขง่ายๆคือห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขายนะครับถัดมาจะเป็น Fanpage ของผมนะครับชื่อ Nattawut Puphet ชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามนะครับกดเป็นรายการโปรดเอาไว้เวลามีไลฟ์สดมีข่าวสารใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น Facebook ส่วนตัว Nattawut Puphet เป็นชื่อภาษาไทยแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนไม่เต็มนะครับก็กด add friend มาได้กดเป็นรายการโปรดแต่ถ้าเพื่อนเต็มก็กด follow เอาแล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเกิดไอเดียสำหรับคนที่ต้องการยิงโปรโมทธุรกิจของตัวเองในพื้นที่นะครับสวัสดีครับ